สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอจริยธรรมและธรรมาภิบาลในประเทศไทย เรื่องระบบอุปถัมภ์ค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชรนันท์ปิ่นทองหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
กระผมนายมนัญชัยขันธสีมาหนึ่งหนึ่งสองห้าครับ
ดิฉันนางสาวทิพติยาสุขเจริญพงศ์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยการเมืองการปกครอง สาขารัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ชิ้นงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา พี โอ เอส หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง จริยธรรมและธรรมาภิบาลทางการเมือง หลักสูตร รัฐศาสตรบัณฑิต นำเสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรวาล สุขไมตรี ด้านความโปร่งใสนะครับ เป็นหลักการบริหารงานด้วยความถูกต้อง ยุติธรรม ตรวจสอบได้ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารขององค์กร พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งจากภายในและภายนอกองค์กร สามารถเข้าถึงข้อมูลด้วยวิธีต่างๆ ได้หลากหลายช่องทาง การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การส่งเสริมการให้เกิดความโปร่งใสในทุกขั้นตอน และเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการปฏิบัติงาน โดยเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในการดำเนินกิจกรรมทุกรูปแบบ
ปัญหาจริยธรรมและธรรมาภิบาลในประเทศไทย ระบบอุปถัมภ์ เป็นระบบความสัมพันธ์ของคนสองฝ่าย ซึ่งมีความไม่เท่าเทียมกัน ฝ่ายที่อยู่เหนือกว่า คือผู้ที่มีทรัพยากรมากกว่าหรือมีอำนาจมากกว่า จะอยู่ในฐานะอุปถัมภ์ ฝ่ายที่อยู่ต่ำกว่า คือผู้ที่มีทรัพยากรน้อยกว่าหรือมีอำนาจด้อยกว่า จะอยู่ในฐานะผู้รับอุปถัมภ์ ต่างฝ่ายต่างมีการแสวงหาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันในลักษณะต่างตอบแทนตามเงื่อนไข ที่มีต่อกัน ซึ่งเรียกระบบอุปถัมภ์ในความหมายใกล้เคียงกันได้ว่า ระบบเส้นสาย ระบบชุบเลี้ยง ระบบวงศาคณาญาติ ระบบเล่นพรรคเล่นพวก และระบบคนพิเศษ ปัจจุบันมีการนำระบบอุปถัมภ์ไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนเป็นส่วนใหญ่ เช่น ใช้ในการแต่งตั้งโยกย้าย ทำให้ได้มาซึ่งอำนาจบารมี หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งที่จะแสวงหาผลประโยชน์
สาเหตุของระบบอุปถัมภ์ในปัจจุบัน มีค่านิยมผู้น้อยใหญ่ การฝากเนื้อฝากตัวทดแทนบุญคุณ ยึดตัวบุคคลอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัว มากกว่าหลักคุณธรรมกฎหมาย ซึ่งถูกแทรกแซงโดยนักการเมือง การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทั้งเงิน สิทธิพิเศษทางสังคม ทำให้เกิดระบบระเบียบ กฎหมายมีช่องว่าง การบังคับใช้กฎหมายไม่จริงจัง ซึ่งผู้บังคับบัญชาใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจ ผลกระทบของระบบอุปถัมภ์ เกิดการผลักดันสนับสนุนคนของตนเองมากกว่าการสนับสนุนคนดี คนมีความสามารถ เกิดการเรียกหรือรับเงินสินบน เงินใต้โต๊ะ หรือผลประโยชน์ตอบแทน เพื่อแลกกับการดำเนินการ เกิดการจัดสรรการใช้งบประมาณและทรัพยากรในโครงการต่างๆ อย่างไม่เหมาะสม เกิดการปกปิดข้อมูล ภาคประชาชนและภาคสังคม ไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องชอบธรรมได้ และประชาชนเสื่อมความเชื่อถือและศรัทธา ต่างชาติขาดความเชื่อมั่นไม่เข้ามาลงทุน การทุจริตการเลือกตั้งทำให้ได้นักการเมืองที่ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาบริหารประเทศ และมีโอกาสที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากการใช้อำนาจโดยมิชอบ
แนวทางการแก้ไขปัญหาจริยธรรมและธรรมาภิบาลในประเทศไทยนะคะ การแก้ไขปัญหาระบบอุปถัมภ์นั้น ต้องปรับปรุงหลักเกณฑ์การประเมิน ให้สามารถวัดได้ทั้งความเก่งและความดีของแต่ละบุคคลได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยอาจกำหนดให้มีกระบวนการสรรหาและคัดเลือกเป็นสองกระบวนการ คือ กระบวนการคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และกระบวนการตรวจสอบพฤติกรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อเป็นมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมในการดำรงตำแหน่ง และมีการประเมินผลก่อนเข้าสู่กระบวนการแต่งตั้ง พร้อมทั้งมีกลไกภายในองค์กร เพื่อให้เกิดการตรวจสอบหรือสอดส่องพฤติกรรมที่เอื้อประโยชน์ต่อระบบอุปถัมภ์ เพิ่มบทกำหนดโทษต่อการไม่ปฏิบัติดังกล่าว หากพิจารณาว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายการกระทำที่เป็นการยึดถือผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวม และมีผลประโยชน์ทับซ้อนให้ถือว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งถือเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาได้ ถ้าในอนาคตองค์กรยังมีระบบอุปถัมภ์ที่ขาดคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะไม่สามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันและอยู่รอดได้ในระยะยาว
Bop, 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 bop. Now watch me whip, ayy. Now watch me nae nae.